ร้านพูลูนยางแตกนะคะนี่ค่ะล้อมีให้แบบจุใจเลยนะคะ มาอัพล้อมือสองนะคะ เข้าใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ที อี นะคะออฟโรดค่ะรถตัวเตี้ยใส่ได้นะคะ ชุดนี้ค่ะราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ซี อี ยี่สิบแปด อย่างนั้นค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะรถเก๋งก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะล้อกว้าง แปดจุดห้า ซี อี แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะล้อเมกาออฟโรดนะคะล้อออฟโรดนะคะสวยๆมีหนึ่งชุดแล้วนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีล้อเวลนะคะ นี่ค่ะล้อเวลยางปียี่สิบสองค่ะนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ หกพันเก้าร้อย นะคะนี่ค่ะใครหาแม็กเวลนะคะล้องานด้วยนะคะล้อ เอ็น ห้า นะคะมีให้เลือกเยอะเลยค่ะล้อ เอ็น ห้า นะคะนี่ค่ะนะคะนี่ค่ะด้านหลังนะคะก้านยกยางปียี่สิบสองก้านยกสีเทาสีดำค่ะมีหมดเลยนะคะ นี่ค่ะอัปเดตให้ชมนะคะมาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยชุดนี้ Mac Off-Road ที อี สามสิบเจ็ด นะคะรถตัวเตี้ยใส่ได้ค่ะนะคะชุดนี้นะคะยางเป็นสอง สอง สาม ห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะคะรถตัวเตี้ยใส่ได้เลยนะคะยางเป็นตีแถมไปนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มี Mac Off-Road เมกานะคะขอบยี่สิบสอง Mac Off-Road เมกาออฟโรดสี่สิบสี่นะคะนี่ค่ะยางปียี่สิบสองเลยนะคะ นี่ค่ะดอกยางแน่นๆนะคะ นี่ค่ะ นะคะดอกยางแน่นๆเลยนะคะชุดนี้ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะล้อออฟโรดเมกามีแค่หนึ่งชุดนะคะออฟลึกๆค่ะลึกๆแบบนี้เลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะชุดนี้แม็กออฟโรดยางสวยๆเลยค่ะยางปียี่สิบเอ็ดนะคะยางจะเป็นสอง อ่าสองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกนะคะปียี่สิบเอ็ดค่ะล้อออฟโรดนะคะขอบสิบหกสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะ ยางปียี่สิบเอ็ดสวยๆเลยล้อเพิ่งเข้ามานะคะเหลือชุดเดียวแล้วนะคะสำหรับล้อออฟโรดค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเลยออฟโรดนะคะนี่ค่ะเข้าเมื่อคืนมีชุดเดียวแล้วนะคะออฟโรดนะคะใครหาออฟโรดสวยๆค่ะมีแค่ชุดเดียวแล้วนะคะยางปียี่สิบเอ็ด หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะอันนี้แม็กเวลนะคะล้อเงาๆเลยยางปียี่สิบสองค่ะสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะคะนี่ค่ะล้อเงากริบเลยนะคะยางปียี่สิบสองด้วยค่ะชุดนี้เอาไปราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะอันนี้ก็แม็กเวลยางไทยดีเซนติสองห้าห้า ห้าสิบค่ะอันนี้เอาไป หกพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะนี่ค่ะดอกยางนะคะยางดีเซนตินะคะนี่ค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะนี่ค่ะแม็กเวลเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาดูด้านนี้ก่อนนะคะ ชุดนี้นะคะ Max ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ Max ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ปี ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ Max ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ ใครหานะคะ มีมาชุดเดียวเท่านั้น เพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี ที อี สามเจ็ด หยอดแดงค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ล้อสวยๆ ยางสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ หยอดแดงล้อสวยยางสวยเลย ชุดนี้ Max ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ วง ล้องาน Emotion R นะคะ ซี อี ยี่สิบแปด กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ นะคะ ยาง สองสี่ห้าสี่ห้า หลัง สองเจ็ดห้าสี่สิบ นะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ ชุดนี้กว้าง แปดจุดห้า เอาไปราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีล้อรถเก๋งค่ะนะคะ ล้อรถเก๋ง ที ซี หนึ่งร้อยห้า อาร์ อี สามสิบ ตุ่มยังอยู่เลยนะคะ อาร์ อี สามสิบ ค่ะ ตุ่มหน้ายางยังอยู่นะคะ นี่ค่ะ เอาไปชุดละ ห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับรถเก๋งนะคะ เอาไปชุดละ ห้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ ที ซี หนึ่งร้อยห้า อาร์ อี สามสิบ ล้อสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ รถเก๋งสี่ลูกนะคะ ราคาชุดละ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลนะคะ แม็กเวลด้านนี้ค่ะ แม็กเวลนะคะ ก็เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ซี อี ยางโตโยอย่างนี้ล้อสวยๆเลย ห้าพันเก้าร้อย บาท อาร์ อี นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท เอาไปเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ เอาไปเลย ห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มีล้อก้านยก เอส ยู วี นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ยางไทยนะคะ ยางไทยดีสโตนนะคะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ได้ยางไทยด้วยนะคะ ดีสโตนเลยปี ยี่สิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กใบพัด แปดพันเก้าร้อย บาท อันนี้แม็กใบพัดขอบ ยี่สิบ อาร์ ที จี นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท อันนี้ อาร์ ที จี งานเลนโซ่นะคะ ขอบ ยี่สิบ ยางปี ยี่สิบสอง อันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ออฟโรดนะคะ แปดพันเก้า เก้าพันเก้า นะคะ ออฟโรดขอบ สิบหก นะคะ นี่ค่ะ ซูดยางปี ยี่สิบเอ็ด แปดพันเก้า อันนี้นะคะ เก้าพันเก้า นะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้ามีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้ แม็กเวลออฟลึกนะคะ ฟาสห้านะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ หน้า สองสี่ห้าสี่ห้า หลัง สองเจ็ดห้าสี่สิบ นะคะ นี่ค่ะ ล้อสวยๆ ยางสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยเหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กหกรูค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางหน้า สองสี่ห้าสี่ห้า สวยกิฟเลยนะคะ เหมือนเบิกใหม่ค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็ เอ็น ห้า ห้า รูค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ออฟลึกสวยๆเลย เอาไปโลให้เลย เอาไปราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ให้ปีใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท อันนี้ Mac เอ็น ห้า นะคะ เอส อี ล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ อันนี้ก็เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท อันนี้ เอ็น ห้า เอส อี งานเม้งเหมือนกัน ยางปี ยี่สิบสอง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท อันนี้ Mac เอ็น ห้า เอส อาร์ อาร์ นะคะ ห้ารูออฟลึกนะคะ นี่ค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด สองห้าห้า ห้าสิบ นะคะ อันนี้เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ด้านในนะคะมีให้เลือกอีกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีก้านยก เอส ยู วี ล้อใหม่แกะกล่องค่ะนะคะล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อันนี้สีเทากันล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางปี ยี่สิบ ยี่สิบสาม เลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางปี ยี่สิบสาม ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็กเวลค่ะล้อเงาเงาเลยยางปี ยี่สิบสอง นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้แม็กเวลออฟลึก ห้า ลูกนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ อันนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ อีแบนนะคะ สีเทากันกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท แม็กเวลออฟลึกนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ชุดนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มี อาร์ อี สามสิบ ยาง สองห้าห้าห้า ปี ยี่สิบเอ็ด สวยๆเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท ก้านยกนะคะ สีดำนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ด้านในมีอีกนะคะ นี่ค่ะ อีแบนนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ที อี สีน้ำตาลนะคะ ห้าพันเก้าร้อย แล้วก็มีแม็กเวล แม็กเวลชุดนี้นะคะ ล้อสวยๆเลย ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ก้านยกนะคะ ยางปี ยี่สิบ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ซี อี เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ อันนี้ หกพันเก้าร้อย นะคะ ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ